Day สามสิบเก้า กับเมนูก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้ง ใครที่ขอเมนูแผ่นแป้งเวียดนามนะคะ มินจัดมาให้แล้วค่ะ เมนูนี้รับรองถูกใจแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำตัวน้ำซอสกันก่อนนะคะสำหรับส่วนผสมแล้วก็ปริมาณมินขึ้นไว้ให้ตามนี้เลยนะ ที่สำคัญค่ะสูตรนี้นะคะ มินไม่ได้ใช้น้ำตาลทราย แต่ว่ามินใช้เป็นน้ำตาลหล่อฮังก้วย จากแบรนด์ชูการ์เดอะมังนะคะ เป็นน้ำตาลสุขภาพคีโตก็คือทานได้ศูนย์แคลอรี่ค่ะ ไม่ขมปลายลิ้นนะคะปริมาณที่เราใช้ก็คือเทียบเท่ากับน้ำตาลปกติเลย จากนั้นนะคะมินก็จะนำแผ่นแป้งเวียดนามค่ะไปชุบน้ำนะคะ แล้วก็มาวางด้วยกุ้งโรยด้วยต้นหอม แล้วก็ค่อยๆม้วนแบบนี้เลยนะคะ ส่วนปริมาณก็ตามที่เราต้องการทานได้เลยค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ มินก็จะนำมาจัดใส่จานแล้วก็เตรียมนำไปนึ่งกัน มินก็จะนำไปนึ่งในน้ำเดือดนะคะ ประมาณ สิบ นาทีค่ะ หรือให้สังเกตนะคะ ตอนที่นึ่งสุกเรียบร้อยกุ้งก็จะสีส้มแบบนี้เลย แล้วก็ยกลงมานะคะ ตัดเพื่อให้ง่ายต่อการทานค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็นำน้ำซอสที่เราทำค่ะลงมาราดแบบนี้เลย ใครที่ชอบเมนูนี้นะคะ อย่าลืมลองไปทำตามกัน